เปิดบ้านแซมมี่ เคาวเวลล์ลำบากตั้งแต่เด็ก ออกช่องเจ็ดโดนดูถูกใส่ชุดต่อชมพู่อารยา เปิดบ้านแซมมี่ เคาวเวลล์เหลือเงินใช้เดือน สี่พัน คบพระเอก หก ปีคนไม่รู้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสุดแซ่บที่มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับแซมมี่ เคาวเวลล์ที่ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระหลังจากที่อยู่กับช่องเจ็ดมาอย่างยาวนานหลายปีแซมมี่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดและได้รับตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันเจ็ด แต่ว่าในปัจจุบันนั้นแซมมี่เหลือเพียงคุณแม่เนื่องจากคุณพ่อนั้นได้จากไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งการเสียชีวิตของคุณพ่อนั้นทำเอาแซมมี่เศร้าใจอย่างมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นแซมมี่จะเป็นคนที่คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ แล้วทำให้มีความสนิทกันเป็นอย่างมากกับคนในครอบครัวและด้วยความที่เมื่อก่อนนั้นฐานะทางบ้านของแซมมี่ไม่ค่อยจะมีทำให้เธอนั้นประหยัดมากๆ ใช้เงินแค่เดือนละ สี่พัน เท่านั้น แม้ว่าตัวเองจะมาเป็นนางเอกแล้วก็ตาม บางครั้งว่างจากงานถ่ายละคร แซมมี่ยังเก็บเอาเสื้อผ้าของตัวเองมาขายตามตลาดนัดเลย เป็นนางเอกที่สู้ชีวิตตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะโดยแซมมี่เคยเผยกับสื่อถึงเรื่องราวในชีวิตของเธอว่าพวกกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆทั้งหลายนั้นไม่ได้เงินของเธออย่างแน่นอน เพราะว่ามันแพง เวลาใช้ก็กลัวว่าจะเกิดร่องรอยเสียหายจนทำให้เกิดความกังวลใจขึ้นมา แล้วตัวของแซมมี่เองนั้นก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามแฟชั่นได้ ก็เลยขอใช้ชีวิตแบบสบายๆติดดินดีกว่า แต่ว่าทางนี้ทางผู้จัดการของแซมมี่นั้นก็แนะนำว่าควรมีกระเป๋าแบรนด์เนมบ้าง ซึ่งแซมมี่ก็มีอยู่ด้วยกันสองใบอย่างพวกเสื้อผ้านั้นแซมมี่ก็เผยว่าหนูเป็นคนไม่วิ่งตามแฟชั่น อย่างเสื้อผ้าพี่ไอซ์อภิสดาก็ให้มาส่วนรองเท้า หรือเสื้อผ้าบางชุด พี่ชมพู่อารยาก็ให้มา ต้องขอบคุณมากๆ สำหรับหนูเองคิดว่าเรายังมีภาระต้องดูแลครอบครัวอีก ประหยัดได้ก็จะประหยัดค่ะ หนูมีความสุขดี นอกจากนี้แซมมี่ยังเล่าอีกว่าเคยยากจนชีวิตที่ต้องนั่งรถเมล์ตั้งแต่เด็กจนถึงขั้นมีความฝันอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์เลย ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่พร้อม ตั้งแต่จำความได้คือพ่อกับแม่ลำบาก แม่ก็เป็นแม่บ้านธรรมดา พ่อก็เป็นวิศวกร แต่พ่อไม่ได้จบสูงเงินเดือนไม่เยอะ แต่ถึงอย่างไรจนทุกวันนี้แซมมี่ก็ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี เป็นเสาหลักของที่บ้าน ถ้าคุณพ่อยังอยู่คงต้องภูมิใจมากแน่ๆค่ะ ยิ่งเรามีโซเชียลมีเดียยิ่งทำให้แต่ละคนพยายามแสดงออกด้านสวยงามในชีวิตออกมากบเกลื่อนด้านลบในชีวิตให้มิด ผิดกับอดีตนางเอกช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ แซมมี่ เคาวเวลล์ที่ยอมรับตรงๆว่าเคยยากจนชีวิตนั่งรถเมล์ตั้งแต่เด็กจนถึงขั้นมีความฝันอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ แซมมี่ เคาวเวลล์ยังตอบต่ออีกว่าคบหกปีไม่มีใครรู้ผ่านมาแล้วห้าปีหกปีที่ผ่านมาเป็นพระเอกตัวย่อกอไก่ พอดีเขาค่อนข้างน่าเอ็นดู เป็นคนบ้านๆง่ายๆ คือเขาเป็นคนชอบคนติด ก็เลยได้พูดคุยกันเรื่อยๆ จนหกปีแล้วเหตุผลการเลิกราเพราะเราโตขึ้น เราไม่โตเลย ถ้าเราโตเราคงไม่เลิก หนูว่านะ ช่วงนี้ยังเจอกันอยู่ไหม อ๋อ เจอกันได้ค่ะ เจอกันได้ก็พูดคุยกัน ตอนนี้แซมมี่มีแฟนไหม มีคนที่อยู่ข้างๆ มีคนที่คุยกันอยู่ แล้วก็เรียกว่าอะไรดีอะ เป็นคนที่ support กัน ไม่ใช่ดารา ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง นอกวงการค่ะ คบมาสามปีไม่มีใครรู้ เชื่อเรื่องแต่งงานไหม ไม่ได้เชื่อเรื่องแต่งงาน แต่ก็อยากแต่งอยู่ ไม่ได้ว่างถึงขนาดจะต้องแต่อายุนี้นะ คือถ้าใช่และถึงเวลาก็คงได้แต่งค่ะ